นี่นายจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะ ที่นี่เป็นที่ที่เราเคยมาเดทกันไง ไม่เป็นไร งั้น เราไปย้อนความหลังกันดีกว่า อยากกินเหรอ อันนี้ลองสิ ที่นี่นะผลไม้อร่อยมาก เธออะชอบพาเขาอะไปกินที่นี่บ่อยๆแหละ ทีเนี้ยจำเรื่องของตัวเองได้หรือยังล่ะ ยังจำไม่ได้อีกโอ้ งั้นก็ต้อง ชิมจนอีกรอบแล้ว เขาไม่อยากเข้าวัดแล้วอ่ะ กลับบ้านกันนะ เป็นน้องมาตั้งนานแล้วอ่ะจำอะไรได้บ้างหรือยัง พูดอะไรบ้างสิ เรื่องที่สัญญากันไว้อ่ะ แค่นี้ก็จำไม่ได้หรอ
สัญญาที่ว่า เราจะแต่งงานกันน่ะเหรอ เฮ้ย ราย็อง เฮ้ย ยอง ยองอะไรเนี่ยยอง
สวัสดีค่ะ รู้ทันข่าววงในในวันนี้ของพวกเรานะคะ ก็จะมาคุยกันเรื่องประเด็นเดือดประเด็นร้อนแรงกันในโซเชียลนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับไอดอลสาวชื่อดังนะคะ
นายอง
ตัวย่อนอยนั่นเองค่ะ กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อหน้าใหม่ไฟแรงนะคะ
นายอง เกิดอะไรขึ้น
ตัวย่อชอค่ะ ซึ่งในวงในเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่านอยเนี่ยได้มีการตั้งครรภ์ค่ะทุกคน ซึ่งได้ตั้งครรภ์หลังจากแอบคบกันลับๆ
ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะ มันไม่ใช่ความผิดของชองหรอก ถึงแม้นายองจะไม่อยู่แล้วอะ แต่ชองอย่าลืมนะ ว่ายังมีระยองบ้านของพวกเราอยู่ ชองเหนื่อยเมื่อไหร่ก็กลับมาได้เสมอเลยนะ อย่าลืมความทรงจำของเรา ที่เคยอยู่ที่นี่ นายองรักชองนะ
พี่ชอบ มีคนจมน้ำครับ
มาม่า